สวัสดีครับนะผมพอกับมูลมีพาแซ่บ Channel ด้วยว่าอย่างหน่อยบ่ว่าทั้งช่องเพจช่อง YouTube กับพี่น้องเนาะขอบคุณอย่างสูงเด้อที่พี่น้องเสียสละเวลาไม่ได้มาติดตามรับชมแต่ละคลิปคลิปขอบคุณอย่างสูงที่พี่น้องมากดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์กดกระดิ่งกด subscribe นำมาพี่น้องมามีอย่างหน่อยพาพี่น้องมากินเมียงเผาปลานิ่นพี่น้อง ก็มีผักชีลาวพี่น้องมีผักกาดขาวห่อมีผักชีหอม ซ้อมผักกาดพี่น้อง มักแตงขนมจีนมาเด้อพี่น้องเด้อมาลงมือกันพี่น้องลมพัดปลาเขาแห้งหมดละ ลมแห้งแห้งพี่น้องเอ้ย แห้งแห้งมากบ่ถอย ลมกระดาษ แห้งเบาแห้งแห้งนี่พี่น้องเสียงลม นั่งที่สึกคือเก่าพี่น้อง โอ้ย เป็นนี่ก็จะมาแห้งหมดพี่น้องเอ้ยลมแห้งแล้ว น้ำจิ้มพี่น้องรสเด็ด เป็นน้ำตาลดีๆพี่น้องเคี่ยวน้ำตาลมันได้ พี่น้องจะติดใจ อืม แซ่บเป็นตะไน แซ่บพักอีดีพี่น้องปึ๊บ ที่เป็นน้ำจิ้มพี่น้อง อืม ผักก็กินผักเจ้าของในสวนพี่น้องซื้อแต่ผักกาดขาวห่อเพิ่น ตัวมันเฮ็ดบ่เป็น มาเด้อพี่น้องมาเด้อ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  อืม เอาก้างออกก่อนพี่น้อง อืม นี่เขาเรียกว่าก้างปลา อุ้ยแซ่บคักพี่น้องเอ้ยจวดคัก เมี่ยงปลานิลรสเด็ดพี่น้อง อืม มาเด้อมาเด้อมาเด้อ หลมปากบ่เนาะ นี่ พาเฮ็ดจั่งซี้เนาะพี่น้องเนาะ นี่ อืม มันล่มนะปลามันมันพี่น้องก็กามไป เอาจั่งใดล่ะบาดนี้ อืม พี่น้อง อุ้ย อืม ผักชีหอมอยู่สวนเจ้าของครับ อืม น้ำจิ้มครับพี่น้องอย่างน้ำแซ่บพี่น้อง เคี่ยวน้ำตาลดีๆพี่น้องมันเหนียว กับ มะเขือเทศ เผาปลาย่างปลาอย่างมันแซ่บพี่น้องยัดขายันหัวไข่เข้าไป ใบหูดเข้าไป หอม นึ่งปลาคือกันพี่น้องเอ้ย ปื๊ดน้ำจิ้มพี่น้อง อะไรจะแซ่บขนาดนี้ เอาผักบายเสร็จไปพี่น้อง เอาข้าวปุ้นใส่ ใส่เนื้อปลาของมันเนื้อปลามาโพะ ปลาเกือบโลที่พี่น้องตัวนี้ อืม เด็ดเข้าพี่น้องน้ำจิ้มน้ำตาแตกเลยมัน อืม เอาจังสีเด้อพี่น้อง มาเด้อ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  มันลมพัดปลามันก็กามพี่น้องเอ้ย เนื้อปลาใส่ ข้าวปุ้นใส่ น้ำจิ้มโรย อืม ม่วนผักชีหอมขาว อืม อืม ลูกน้องก็มากวนพี่น้อง เนื้อปลาใส่ ข้าวปุ้นบ่าย น้ำจิ้มราด สุดยอดเลยพี่น้อง สุดยอดความแซ่บ ปลามันมันพี่น้องลมพัดมันก็กาม อืม อืม จั่งซี้มันก็พาเอิ้นพาเมี่ยงปลาเนาะพี่น้องเนาะ อืม เอาจั่งซี้พี่น้อง นี่ อืม อืม พี่น้อง ตอนปลา อืม ราดด้วยน้ำจิ้มแซ่บๆ เข้าปากดมมันเนาะบัดนี้เนาะ อืม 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 ปื๊ดพี่น้อง แซ่บไปแต่ไหนน้ำจิ้มพี่น้องเด้อน้อยเดียว ไปจวดพี่น้องเผ็ดตอนจบเอามาคลิปนี้ยังหน่อยพาพี่น้องมากินเมี่ยงปลานิลพี่น้อง มีผักซี่หอมพี่น้องผักซี่ลาวผักกาดขาวห่อพี่น้องหมักแตง ก็มีซ้อมผักกาดพี่น้องแซ่บแซ่บพี่น้องพี่น้องคอมเมนต์คลิปนี้ฝากนี้เพียงเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์กดกระดิ่ง กด Subscribe ให้นำ ช่วงนี้อากาศหนาวแห้งพี่น้องอากาศหนาวแบบบ่หยุดบ่หย่อนพี่น้องรักษาสุขภาพนี้เด้อเพียงเด้อ บ่สำบายมาจะ ยากพี่น้อง เอาเป็นว่าอย่างน้อยทีมไทยไปส่ำนี้คลิปหน้าจะมาพบพ้อกันใหม่จะเป็นเมนูหยังจะมารับชมติดตามใหม่เพียงเด้อเดี๋ยวอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์กดกระดิ่ง Subscribe นำพี่น้อง ขอให้น้องสุขภาพแข็งแรงโรคภัยเจ็บจะไม่เบียดเบียนนอนหลับเป็นเงินหมื่นนอนตื่นเงินแสนสวัสดีครับ